สวัสดีค่ะ สภาพอากาศที่บริเวณประเทศไทยตอนบนวันนี้กลับมามีอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไปนะคะ แต่ก็ยังคงมีควันหลงจากพายุโซนร้อนเกิดขึ้นได้ประปรายนะคะ โดยยังคงมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงที่บริเวณภาคเหนือภาคอีสานและภาคตะวันออก ในช่วงนี้ก็ขอให้ประชาชนนั้นระมัดระวังอันตรายจากพายุลมแรงนะคะ โดยควรอยู่ห่างจากต้นไม้ใหญ่แผ่นป้ายโฆษณาและก็สิ่งก่อสร้างที่ไม่แข็งแรงค่ะ มาดูสาเหตุที่ทำให้สภาพอากาศยังคงแปรปรวนในช่วงนี้นะคะ เมื่อดูจากลักษณะอากาศทางอุตุนิยมวิทยาที่สำคัญก็คือ ความกดอากาศต่ำอันเนื่องมาจากความร้อนยังคงปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน ประกอบกับช่วงนี้นะคะมีลมฝ่ายตะวันตกที่พัดเข้ามาปกคลุมในพื้นที่บริเวณภาคเหนือ และที่ภาคอีสานตอนบน ประกอบกับช่วงนี้ก็มีกระแสลมตะวันออกเฉียงใต้ ยังคงพัดนำเอาความชื้นจากบริเวณทะเลจีนใต้และอ่าวไทย เข้ามาปกคลุมในบริเวณภาคอีสานตอนล่าง ภาคกลางและภาคตะวันออก ส่งผลให้สภาพอากาศในช่วงระหว่างวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้เป็นดังนี้ค่ะ ภาคเหนืออากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันและมีฝน สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ อุณหภูมิระหว่าง ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบสอง องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อนโดยทั่วไป และมีอากาศร้อนจัดในบางพื้นที่ กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรง อุณหภูมิระหว่าง ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส ภาคกลางอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไป กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน อุณหภูมิระหว่าง ยี่สิบหกถึงสี่สิบสาม องศาเซลเซียสสำหรับกรุงเทพปริมณฑล อากาศร้อนมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน และมีอากาศร้อนจัดในบางพื้นที่ อุณหภูมิระหว่าง ยี่สิบแปดถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกอากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรง อุณหภูมิระหว่าง ยี่สิบหกถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ภาคใต้อากาศร้อนในตอนกลางวัน และยังมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ อุณหภูมิระหว่าง ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส อ่าวไทยทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ส่วนทางด้านฝั่งอันดามัน ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตรค่ะ กลับมาติดตามรายงานสภาพอากาศได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ